เป็นเรื่องราวนะคะ หลังจากที่การชุมนุมเขาได้เสร็จสิ้นหมายถึงว่าอาจจะเป็นช่วงที่เริ่มมีการแยกย้ายไปละแต่เหตุการณ์
คือ3 ทุ่มกว่าละ
เนี่ยมันไม่ได้หยุดแค่นั้นนะคะ คือช่วงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันประมาณเกือบ5 ทุ่มเลยนะน้องเฟิร์น
ค่ะ
มีการแชร์คลิปนะคะในโลกออนไลน์ก็คือเป็นภาพที่รถตำรวจก็คือเหมือนรถควบคุมตัวผู้ต้องหาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะนี่ไง
เขาเนี่ยขับไปแล้วก็ไปชนผู้ชุมนุม ซึ่งมาพบว่าในช่วงเวลาต่อมาคือเด็กอายุ 14 ปีนั่นเอง
นี่ไงคือตามคลิปเลยคุณผู้ชมคุณเห็นได้ชัดเลยเนี่ยขณะที่รถคันนี้กำลังวิ่งมาและ
ค่ะอันเนี้ย เนี่ยเขาอยู่ตรงถนนเนี่ยแล้วก็เฉี่ยวเขาไปเลยนะ
เนี่ยเขาวิ่งอยู่ข้างหน้าอันนี้ขอตั้งคำถาม รถตำรวจเขาเห็นไหม และเขาจะไม่เห็นเลยเหรอ
สว่างสว่างไม่พอหรือเปล่าหรือยังไง
ไฟถ้างั้นไฟหน้าก็ต้องใช้งานไม่ได้นะถ้ามันสว่างไม่พอเพราะเฟิร์นเห็นว่าเหมือนเขา
อันนี้แต่ไฟเปิดนะ
เปิดไฟสูงด้วยนะ
หวาดเสียว
ระยะมันก็ไกลที่ยังไงเขาก็ต้องเห็นหรือไม่เขาก็ต้องเบรกไม่ใช่ว่าชนแล้วค่อยเบรกแต่หลังจากที่เขาชนเขาก็ยังไม่เบรกนะ
ค่ะ ยังขับรถต่อไป
เนี่ยเขาขับต่อไปคือขับไปไม่เห็นเหรอ
ค่ะในเรื่องราวนะคะก็คือเป็นช่วงที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะบริเวณแยกดินแดงรถกระบะที่เห็นนี่แหละรถคันนี้เลยนะคะเขาขับไปเฉียด เขาเรียกว่าชนเลยไหมเฉียดแล้วกันเฉียดนะคะ
เอางี้ ไม่เฉียดแล้วนะ
ไม่เฉียดนะโอเค
กลางรถเลยกลางหน้ารถเลยนะ
ค่ะ แล้วก็พบว่าประชาชนที่ถูกชนเนี่ยก็คือกลุ่มผู้ชุมนุมอายุ 14 ปีซึ่งณตอนนั้นก็คือได้รับบาดเจ็บนะคะแต่ในช่วงนั้นก็ได้รับการรักษาตัวก็คือนำไปส่งทีมแพทย์เป็นที่เรียบร้อยก็คือนำส่งโรงพยาบาลราชวิถีนั่นเองและต่อมาในวันนี้ค่ะมีรายงานมาล่าสุดนะคะจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลเผยผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้นว่ารถควบคุมฝูงชนดังกล่าวเนี่ยเป็นของสน.พลับพลาชัยซึ่งมี10ตำรวจเอกนรเศรษฐ์เป็นผู้ขับรถแล้วก็คือมีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยพนักงานสอบสวนด้วยน้องเฟิร์น
ค่ะคือเขาจะบอกว่าเนี่ยคือเจ้าหน้าที่ตำรวจจริงๆที่ขับอยู่
คือเหมือนกับเขาออกไปควบคุมฝูงชนแล้วเป็นช่วงในการเดินทางกลับนั่นเองแล้วก็ รถคันนี้นะคะไปเป็นทำภารกิจสนับสนุนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็กำลังจะเดินทางกลับไปที่สน.เวลาช่วงประมาณ 23:55 น.เกือบเที่ยงคืนน้องเฟิร์นเขาได้ขับรถมาถึงบริเวณแยกดินแดงณตอนนั้นมีกลุ่มคนประมาณ 6-7 คนวิ่งออกข้างถนนเข้ามายังรถควบคุมผู้ต้องหาคันดังกล่าวและได้ใช้ไม้วัตถุของแข็งตีบริเวณหน้ากระจกฝั่งคนขับรวมถึงรอบๆรถแล้วก็มีเสียงระเบิดเกิดขึ้นที่รถเนี่ยหลายครั้ง อาจจะเป็นเหตุการณ์ก่อนหรือเปล่าอันนี้ไม่เห็นแต่ที่เห็นเราก็คือเห็นว่าเป็นจังหวะที่เขาเนี่ยได้เฉี่ยวชน
อาจจะเป็น คือก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นเราไม่แน่ใจแต่ที่เราเห็นคือคุณขับรถ
ค่ะ
ชน คือถ้าพูดกันตรงๆก็คือขับชนน่ะ
อืม ค่ะ
ถูกต้องไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราย้อนไปอีกเขาบอกว่ามีกลุ่มผู้ชุมนุมประมาณ 6-7 คน
อืม
วิ่งไล่ตามรถมาแล้วก็มีในมือมีอาวุธคือเป็นไม้อะ
ค่ะ
แล้วก็มาตีบริเวณกระจกแต่ถามจริงๆถ้านี่เป็นรถที่ควบคุมตัวผู้ต้องหา
อืม
กระจกมันจะไม่กันอะไรเลยเหรอ
อืม
คือมันจะไม่มีการเซฟที่มันแน่นหนาหรือว่าการป้องกันที่กระจกคือกระจกมันอาจจะไม่แตกง่ายถ้าเกิดว่าเป็นรถที่เอาไว้ควบคุมตัวผู้ต้องหาอันนี้พูดถูกไหม
ค่ะแล้วก็ซึ่งทาง10ตำรวจเอกเนี่ยเขาขับรถไปเขากลัวว่าเขาจะได้รับอันตรายเนื่องจากว่าในตัวของ10ตำรวจเอกท่านเนี้ย
ค่ะ
ไม่มีอาวุธอะไรภายในรถเลยก็เลยจำเป็นที่จะต้องขับรถออกมาจากบริเวณดังกล่าวให้เร็วที่สุดซึ่งจังหวะนั้นเนี่ยก็ได้มีบุคคลที่เข้ามาขวางหน้าบริเวณรถ
ค่ะ
เป็นเหตุทำให้เฉี่ยวชนแล้วก็ต่อมาเนี่ย อันนี้คือมีการอ้างถึงนะคะว่าต่อมายางรถก็แตกขับต่อไม่ได้แล้วก็เลี้ยวเข้าไปจอดที่โรงพยาบาลพระมงกุฎก่อนที่จะเดินทางกลับไปที่สน.พลับพลาไชย1นั่นเอง โดยส่วนของผู้บาดเจ็บเนี่ยทางตำรวจนะคะได้แจ้งว่าส่วนของผู้บาดเจ็บที่ถูกชนเนี่ยหากมีการแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีก็จะให้ความยุติธรรมในการ ตรวจสอบแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนั่นเอง อันนี้เป็นคำชี้แจงมานะคะว่า
คำชี้แจงจากทางเจ้าหน้าที่อะเนาะ
ใช่
แต่ที่เฟิร์นมองเมื่อกี้คือเฟิร์นไม่ชัวร์ไม่แน่ใจว่า น้องคนนั้นอะเขากำลังวิ่งหนี หรือเขากำลัง วิ่งไปเกาะกลาง เนี่ยเดี๋ยวเราดูอีกทีนึงนะ เขาบอกว่ามีไม่ถึงจำนวนที่เจ้าหน้าที่ได้บอกมาด้วยนะ
ใช่
คือ 6-7 คนอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามีจำนวนเท่าไหร่แต่คิดว่าอาจจะน้อยกว่านั้น
เราอาจจะไม่ได้เห็นจังหวะนั้นที่ทางเจ้าหน้าที่เขาแจ้งมาหรือไม่เพราะว่าคลิปเหตุการณ์เราก็เป็นลักษณะที่ขับรถมานะคะขับรถมาแล้วก็ขับเหมือนไม่ได้สนใจคนที่อยู่ข้างหน้าหรือสิ่งที่อยู่ตรงหน้าขับผ่านไปเลยน้องเฟิร์น
อันนี้ ใช่ แต่เขาขั
นี่เป็นสิ่งที่เราเห็นนะ
บเร็วมากที่รู้ก็คือเขาขับเร็วมากขับชนจนร่างกระเด็น พี่ไม่เห็นจริงๆหรอ
ดีที่
กระจกอาจจะเป็นฟิล์มดำก็ได้
ดีที่
ไม่มีผู้เสียชีวิตแล้วกัน
ไม่ ถึงแก่ชีวิต แต่ เวลาอยู่บนท้องถนนนะไม่ว่าอะไรก็ตามนะเราจะต้องโฟกัสกับบนถนน
ว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่า
ใช่
อันนี้ก็ตั้งไว้ให้เป็นข้อคิดนะแล้วก็ข้อสงสัยแล้วกันนะคะว่า ขณะที่เขากำลังขับขี่เนี่ยเขาไม่เห็นน้องคนที่จริงๆหรือเขาอาจจะโดนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มฝูงชนที่เขาได้อ้างมาหรือเขาได้บอกมา
อ่ะ กระจกมืด กระจกมืดแหละคิดว่าความคิดเห็นส่วนตัวนะคะอาจจะกระจกมืด
กระจกมืดแล้วข้างในไม่ มีอุปกรณ์อะไรเลย
WeRNews ข่าวในมือคุณ